เธอก็พูดแต่ขอโทษ แต่ไม่เคยทำอะไรให้ดีขึ้น เลย
Chegou a hora, solta o som.
I see your monsters, I see your pain.
ห้ามความรู้สึกไว้อย่าใจ แฟนคุยไลน์กับคนอื่นทำไงดีครับ เฮ้ย แฟนเก่าครับผม แฟนเก่าครับผม โอ้โห ผู้หญิงเอ้ย เป็นค่อยๆคุยกันนะครับ ค่อยๆคุยกันนะครับ จริงๆเราไม่ต้องเสียกก็ได้นะเพื่อนๆ เราเป็นผู้ชมที่ดีก็ได้นะครับผม ค่อยๆคุยกันนะครับ โอ้ เหี้ยเขาเขาแบบแฟนเก่าโอว้าวโอว้าวนะครับผมผมโสดนะครับ
พี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เอ้าเขาไม่พิมพ์แล้วน้องผู้ชายไม่พิมพ์แล้วว่ะ หล่อเลยโสด สู้ๆครับเออสู้ๆครับสวย หล่อเลยโสดจีบผมได้ครับ <laughs> จีบผมได้นะจ๊ะอืมเดี๋ยวผมดามใจแทนเองครับ จีบผมได้ สบายดีไหมอ่ะเอาครับเพื่อนๆเราเจอเราเจอ เราเจอแบบคู่นะครับคู่รักเลิกกันนะเพื่อนๆอือหือ น้องผู้หญิงน้องผู้หญิงจะตอบว่าไงบ้างน้องผู้หญิง น้องผู้หญิงจะว่าไงเพื่อนๆผมผมผมขอเสียกหน่อยนะเพื่อนๆก็ดีว่ะท่านโอ้น้องผู้ชายเศร้า โอ้น้องผู้ชายพูดประมาณว่าตั้งแต่เลิกกันไปเป็นไงบ้างน้องผู้หญิงก็บอกว่า อารมณ์แบบประมาณว่าคบกับคนใหม่เป็นไงบ้างน้องผู้หญิงก็บอกว่าก็ดี น้องผู้ชายเศร้าผมผมเศร้าด้วยผมเศร้าด้วยผมขอเสียกเรื่องชาวบ้านนิดนึงนะครับผม เออกอด สู้ๆครับสู้ๆครับ แบบ เขาเขาไม่สนใจพี่เลยเพื่อนๆแต่พี่ก็จะเสียกเรื่องเขาเนาะสู้ๆครับสู้ๆครับ ผมให้ผมให้กำลังใจเหมือนกันครับผม อย่าเลิกกันเพราะจุดจุดจุดเอาเลิกกันเพราะอะไรครับตัวเองเมื่อผมจะไปจีบคนในฟรีสไตล์แต่เจอผู้สาวเก่านะครับเรื่องไร้สาระง่าโอเคผมพอรักนะรักนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปั่นน้องผู้ชายก่อนรักนะ รักนะตัวเองอ๋อกดผิดครับกดผิดผมแฟนใหม่เองแหละ ผมแฟนใหม่เองแหละ เหมือนตอนที่เราเลิกกันมาสั้นผมแฟนใหม่เองแหละเนาะตัวเอง อ๋อ เอาเอา ผมแฟนใหม่เองแหละตัวเองตัวเองมาแอบมาหาแฟนเก่าเหรอครับ อืมน้องผู้ชายก็ทำใจได้แล้วก็ทำใจแล้วนะผม อืม นี่ครับผม <laughs> พอพอพอปั่นพอแล้วเราไปห้องใหม่ครับ ห้องนี้เขาแบบโอ้ยเศร้าครับเศร้ามาก แฟนคุยไลน์กับคนอื่นทำไงดีครับ กระโดดกระโดดตีแล้วผมไปไปเขาไปครับเราทำเราทำอะไรได้หรอครับ เราทำได้แค่ซื่อสัตย์นะครับผมห้องต่อไปไม่รอแล้วนะ ไปครับห้องต่อไปเพื่อนๆห้องที่เราเจอดราม่า พี่ห้องต่อไปจีบสาวให้ดูให้ดูหน่อย ดูก่อนนะครับผมว่าจะมี ต้องขอให้คนที่ไม่ไม่รู้จักพี่อ่ะค่อยเราค่อยปั่นเขาได้อุ้ยผู้สาวผู้สาว โสดนะ โสดนะ โสดนะครับโสดนะครับ โสดครับโสด รอเลยโสดจีบผมได้ครับรอ รวย โสดเอ้ยโสดเหมือนกัน รอรวยโสดครับ กูรอเลยโสดในอ่ะรอเลยโสดอะครับน้องๆโอ้โหก็นอนบนกองเงินนะครับตัวเองตามใจสนใจตามใจเขาไหม โอ้โห แบงก์กาโม่ล้วนๆเนี่ยเลยครับผม ตัวเองชื่ออะไรครับคนสวย ชื่ออะไรคนสวย ชื่ออะไรครับ คนสวย นี่ชื่ออะไรครับคนสวยแต่แต่แต่ถ้าเจอผู้หญิงบางคนเขากวนตีเรานะเพื่อนๆเอาไม่ไม่เห็นเลยอ่านไหมเชอ ฮะ
พี่ลองสร้างอีกรอบได้มั้ยอ่านไม่ทันมาสามวันละแอะอะ
ชื่อเชอ พาร์ ชื่อฝรั่งจัง ชื่อฝรั่งแท้วะ ชื่อเธอนะชื่อเชอวะท่านชื่อฝรั่งแท้ผมผมอีสานนะเพื่อนๆว่าไงเชอ เชออายุเท่าไหร่ เชออายุ เท่าไหร่ตัวเอง อายุเท่ากันนี่แบบอุ้ยเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับเนี่ย อายุน้อยกว่านี่เรากินเด็กนะเพื่อนๆ สิบสองโอ้ คุก คุกเราสิบเอ็ด เราแปบนะ เราสิบเอ็ดนะ พี่เชอว้ายเจอพี่เชอครับเจอพี่เชอ สิบเอ็ดนะสิบเอ็ดนะ คำว่าคำว่าเสก I love you ส่งให้เธอทุกวันอยากคุยก็ทักอยากรักก็บอกว่าสั้นอะไรครับเนี่ย นี่นะครับคนนี้ของผมครับคนนี้ของผมอย่ายุ่งครับอย่ายุ่ง ไอ้ผู้ชายอย่ายุ่งสิครับผู้ชาย ของผมของผม ของผมครับของผม เราไก่มาก เราแบกเองเราแบกเอง เราแบกได้เนี่ย เราแบกได้ครับน้องเชอ เคว่าสั้น เล่นกันไหม เล่นกันไหม เล่นกันไหมเดี๋ยว add เดี๋ยว add เดี๋ยว add จะพี่อยากฟังเสียงน้องเชอเพื่อนๆ เคเอ้ยโอเคผม add ไปละ ไอ้เยี่ยมเยี่ยม กดออกพี่แป๋มมาท่าน กดออกกดออก กดออกกดออก เฮ้ยมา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  จูไว้เพื่อนๆจูไว้เพื่อนๆเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเชิญน้องเชอเข้าตีนะครับ อย่าให้พี่จะให้น้องเขารู้นะผมไม่รู้ว่าน้องเขาจะยอมเปิดไมค์คุยคุยกับพี่หรือเปล่านะ ต้องลองดูครับเพื่อนๆลองดูนะต้องลองดูครับ นี่ สวัสดีครับ เอาเอาอีภาคมึงกดเว้ย เอาไหมเอาไหม เพื่อนอยู่ในทีมแล้วว่ะสั้น วิสัทเอ้ยไม่เชิญพี่เชิญพี่มาแล้ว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  สวัสดีครับ เชิญ หน้าอาจไม่ละมุน แต่ดูแลคุณยิ่งกว่าประกันภัยนะครับ <laughs> เชื่อได้ยินนะป้าเชื่อ เชื่อครับ ได้ยินนะป้า เธอเธอได้ยินนะป้า สวัสดีครับตัวเองคุยกับเขาหน่อยตัวเอง ตัวเองยังไม่หายโกรธเขาหรอตัวเองคุยกับเขาหน่อยครับ คุยคุยกับแป๋มหน่อยครับเธอคุยกับเราหน่อยเชอ เธอเธอคุยกับเราหน่อย ตัวเองเปิดไมค์คุยกับเราหน่อยเดี๋ยวเราแบกเองนะเดี๋ยวเราแบกนะ
ว้าว
ถ้าถ้าเธอเปิดไมค์คุยกับเราเดี๋ยวเราแบกเองนะ ตัวเองตัวเองเปิดไมค์คุยกับเขาหน่อยตัวเอง เขาเหงาผมผมเหงามากเลยครับไม่มีใครคุยกับผมเลยครับ แตกหนึ่งครับผม เข้าหัวเข้าหัวมันวิ่งหนีนะ ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ เฮ้ยเชือดาวเชือดาวเชือดาว เพื่อนเพื่อนเชือเชือดาวเพื่อน ดาวหนึ่งแล้วตัวเอง ดาวสองครับตัวเองหลังหลังหลัง แตกหมดครับแตกหมดครับเดี๋ยวเราแบกเธอเอง เธอเธอคุยกับเราหน่อยเธอ อ่ะเราให้ใจเราให้ใจ เชอครับเชอชื่อแป๊บนะเราชื่อแป๊บนะคุยคุยกับเราได้นะเชอ ฮัลโหลได้ยินปะเนี่ยฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ แฟนแฟนผมเองแหละแฟนผมเองแหละคนนี้อ่ะเด็กผมครับเด็กผม กิ๊กผมเองแหละครับตัวเองคุยกับเขาหน่อยตัวเอง ถ้าตัวเองไม่คุยกับเขาคนน้อยใจแล้วนะ อืมเออจำไว้นะ เราให้โอกาสเธอนะถ้าเธอไม่คุยกับเราอ่ะ เออจำไว้จำไว้ป่ะจำไว้จำไว้วิ่งอย่างนี้จำไว้ครับ อืมจำไว้นะเธอจำไว้นะใจดำเกิน หมดเวลาแล้วเธอคง ต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ ถ้าเธอทำอย่างนี้เราเราเราเลิกกันไปเลยนะถ้าเธอไม่ยอมคุยกับเราอ่ะ เธออยู่ตั้งแคนอะไรเนี่ย เอ็ม ดี โอ้ยแคนนางเก่งอ่ะ อืม กินเหล้ามันขมกินผมไหมครับกินผมได้นะ กินผมได้นะกินผมได้นะ โอ้ยิงยิงยิงทุกคนดูครับใจร้ายใจดำมากฮะไม่ไม่มีตอบพี่สักแอคครับตอนนี้พี่พี่ปิดไมค์มาแล้วเพื่อนๆตัวเองตัวเองตัวเองไม่คุยกับเขาเขาเครียดแล้วนะตัวเองพี่สวยครับสวยครับสวยครับ เนี่ยตัวแบกตัวแบกอ่ะ แน่นอนครับตัวแบก เก่งเกินเก่งเกินครับเก่งเกินโอเคพอครับเพื่อนๆ
Get by,